สำหรับคนที่ต้องการเงินด่วน โดยเฉพาะคนที่ไม่มีหลักทรัพย์ ไม่มีคนค้ำ แต่อยากจะได้เงินไวภายในครึ่งชั่วโมง ในยุคที่เศรษฐกิจแบบนี้นะ หลายคนเนี่ยรายได้เท่าเดิม แต่รายจ่ายเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว บางคนอยากจะต่อยอดอาชีพเล็กๆ อยากมีทุนหมุน หรือแค่มีเงินฉุกเฉินสักก้อนมาประคองชีวิต แต่จะให้ไปกู้ธนาคารใหญ่เนี่ยก็เอกสารเยอะหลักทรัพย์ก็ไม่มี เพราะงั้นสินเชื่อบุคคลธรรมดา หรือที่เราเรียกกันว่าสินเชื่อเงินด่วนนี่แหละ คือคำตอบที่เข้าถึงง่ายที่สุดในตอนนี้ สินเชื่อที่พูดถึงวันนี้คือเพื่อนแท้เงินด่วน ผู้ให้บริการสินเชื่อพิโกไฟแนนซ์ภายใต้การกำกับของกระทรวงการคลัง ถูกกฎหมายแน่นอนนะ และที่เด็ดสุดเนี่ยอนุมัติไวสุดใน 30 นาที เพื่อนแท้เงินด่วนเขาเป็นผู้ให้บริการสินเชื่อรายย่อยระดับจังหวัด หรือที่เราเรียกว่าพิโกไฟแนนซ์นั่นแหละนะ พูดง่ายๆก็คือเป็นสินเชื่อสำหรับคนธรรมดา ที่ต้องการกู้เงินอย่างถูกกฎหมาย เพื่อนแท้เนี่ยเขามีให้เลือกนะทั้งสินเชื่อบุคคลธรรมดา สินเชื่อเงินด่วน สินเชื่อพิโกไฟแนนซ์และแต่ละแบบเนี่ยก็มีจุดเด่นเฉพาะตัว ถ้าคุณไม่อยากใช้ทรัพย์สินค้ำอย่างเช่นบ้านรถที่ดิน สินเชื่อบุคคลธรรมดาของเพื่อนแท้คือคำตอบ วงเงินสูงสุดเนี่ยให้ได้ถึง 5 เท่าของรายได้ หรือไม่เกิน 50,000 บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 1.65% ต่อเดือน หรือไม่เกิน 36% ต่อปี ไม่ต้องมีคนค้ำ ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน อนุมัติไวนะใน 10-30 นาที สมัครออนไลน์ทำได้เลยผ่านแอปเพื่อนแท้เงินด่วน หรือว่าจะแอดไลน์เพื่อนแท้เงินด่วนก็ได้นะ และที่ชอบมากก็คือ เขามีสาขาเกือบทั่วประเทศเลยนะ เพราะฉะนั้นคนต่างจังหวัดเนี่ยก็สมัครได้ สินเชื่อเพื่อนแท้เนี่ยเขาเปิดกว้างนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ถ้ามีรายได้คุณก็มีสิทธิ์กู้ พนักงานประจำเนี่ยมีสลิปเงินเดือน หรือหนังสือรับรองรายได้ยื่นง่ายมาก อาชีพอิสระฟรีแลนซ์ใช้ statement ย้อนหลัง 6 เดือนก็ยื่นได้ข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ รายได้มั่นคงมีสิทธิ์กู้ได้ทันที แล้วก็เจ้าของกิจการนะหรือว่าผู้ประกอบการ หากว่ามีทะเบียนการค้าหรือว่าเอกสารรายได้เนี่ยก็สมัครได้เหมือนกัน พูดง่ายๆก็คือไม่ได้จำกัดอาชีพนะ แต่ขอให้มีรายได้เข้าบัญชีต่อเนื่อง ก่อนสมัครเตรียมเอกสารให้พร้อม สำเนาบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน สลิปเงินเดือนหรือว่าหนังสือรับรองรายได้นะ ถ้ามี statement ย้อนหลัง 6 เดือน และสำหรับเจ้าของกิจการนะ อย่าลืมทะเบียนการค้าหรือว่าหลักฐานรายรับ ซึ่งแค่นี้เนี่ยคุณก็พร้อมที่จะยื่นกู้ได้แล้วนะ ผ่านแอปหรือสาขาใกล้บ้าน ดอกเบี้ยของเพื่อนแท้เนี่ยเขาก็คิดแบบลดต้นลดดอกนะ หมายความว่ายิ่งเราผ่อนเงินต้นยิ่งลด ดอกเบี้ยเนี่ยก็ลดตามไปด้วย ไม่เหมือนกับบางที่นะ ที่คิดคงที่จ่ายเท่ากันทุกงวด ยิ่งโปะเร็วเนี่ยก็ยิ่งหมดเร็วนะ ใครที่กำลังหมุนเงินไม่ทันเนี่ยอยากจะมีเงินไว้ใช้จ่ายฉุกเฉิน หรืออยากจะมีทุนต่อยอดเล็กๆ ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ แนะนำเลยเพื่อนแท้เงินด่วน กู้ง่ายถูกกฎหมาย อยู่ภายใต้การกำกับของกระทรวงการคลัง สมัครได้เลยนะ ที่แอปเพื่อนแท้เงินด่วน หรือว่าแอดไลน์เพื่อนแท้ อนุมัติไวสุดใน 30 นาที อย่าลืมนะ เวลามีปัญหาเรื่องเงินเนี่ย อย่าไปพึ่งเงินกู้นอกระบบ มีเพื่อนแท้อยู่ข้างคุณแล้วนะ